จ้า มาเก็บแมงลักค่ะ ไปทำไอ้ หน่อไม้ไอ้อะไรนะ หมูสามชั้นหมกหน่อไม้ค่ะดู แบบแมงลัก สวยนะคะทุกคน พืชผักสวนครัว สุกแล้วไอ้ปิ้งป้าอะไรนะมะเขือเทศ ทุกคน นี่เก็บใบแมงลักก่อนเนอะ ใบแมงลักจ่วยๆเด้อพี่น้อง ว่าจะทำหมกหน่อไม้นะคะทุกคน เก็บใบแมงลักก่อน กำลังอ่อนๆเลย โอ้ยตายคิดถึงขนมจีนเนาะ กินเมื่อวานเองขนมจีนเนี่ย โอ้ปตีละอ่อนเนาะ แค่นี้แหละค่ะ อะไรนะบวบ นี่ บวบกินสดๆเลยค่ะพี่น้อง เอาไปจิ้ม ออเต้ นี่ ชะอม โอเค น้องวันนี้สัญญา มาทำหมกหน่อไม้นะคะแบบอีสานค่ะทุกคนค่ะ สัญญาขูดก่อนนะคะทุกคน ขูดหน่อไม้ก่อน ขูดหน่อไม้ขูดหน่อไม้จ้ะ ใครมีซ่อมมีอะไรก็ขูดนะคะทุกคน ขูดหน่อไม้ทุกคนค่ะ ไปขูดก่อนนะจ๊ะ หมูสามชั้นนะทุกคนค่ะนี่ หมูสามชั้น ดูสิสวยเนาะ สวยงามทุกคน หมูสามชั้นนะคะ หั่นก่อนนะคะทุกคน สัญญาหั่นก่อน หั่นหมูสามชั้นนะคะ หมกหน่อไม้ให้อร่อย แบบแซ่บๆแบบอาหารอีสานบ้านเราเนี่ยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวหั่นก่อนนะจ๊ะ กันเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า มาค่ะ ก่อนอื่นสัญญาใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะทุกคน แล้วก็ใส่เครื่องค่ะ ใส่เครื่องที่เราโขลกนะคะทุกคน ตามชอบนะคะ ตามเผ็ดน้อยเผ็ดมากตามชอบเลยนะคะทุกคน ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน และตามด้วย หมูค่ะ หมูสามชั้นที่เรา ซอยเอาไว้เมื่อกี้นะคะทุกคนค่ะนะคะ แล้วก็ ใบยะนางค่ะ เห็นไหมใบยะนางแบบว่า โอ๊ยตายแล้วดูสิคะ กะเอาเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ใบยะนางแบบแบบข้นๆเลยค่ะทุกคน ใบยะนางแบบแซ่บๆข้นๆเลยจ้า นะคะ แล้วก็ น้ำปลาร้านัวๆค่ะทุกคนค่ะ น้ำปลาร้านัวๆ น้ำปลาร้านัวๆนะจ๊ะ ใส่ไปค่ะทุกคน นะคะ สัญญาจะใส่ผงนัวลงไป ผงหัศจรรย์ลงไปค่ะทุกคน นี่ ต้นหอมนะคะ ใส่ไปค่ะ ใส่ไปค่ะ ใส่ไปนะคะ ใบแมงลัก สัญญาจะใส่ที่หลังค่ะทุกคนค่ะ นี่ลูกโดด ใครชอบลูกโดดก็แบบว่า ใส่ลงไปค่ะ นี่ลูกโดดใส่ลงไปจ้าทุกคน แล้วก็ มาคลุกเคล้ากันค่ะ ส่วนผสมคลุกเคล้ากันจ้าทุกคนค่ะ นี่ คลุกเคล้ากันค่ะทุกคนค่ะ นี่ นะคะ ส่วนใหญ่ยังไม่ใส่น้ำปลานะคะทุกคน เพราะว่า ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วกลัวมันเค็มค่ะทุกคนค่ะ นี่คลุกเคล้าไปเรื่อยๆจ้าทุกคนค่ะ นี่จ้า นี่ไง นี่ค่ะทุกคน ดูสิคะ เอาน้ำปลาให้หน่อยจ้า นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็น้ำตาลด้วยลูก ลืมค่ะ น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลอยู่มา นิดนึงนะคะทุกคน นี่คลุกเคล้าลงไปค่ะ เห็นไหมทุกคน เห็นปะ
อยากกินหมู
ออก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 ลูก
อยากกินหมู
ใส่น้ำปลาลงไปนิดหนึ่งนะคะทุกคน นี่ น้ำตาลเหยาะหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อความแบบว่ากลมกล่อมนะคะทุกคนต้องใส่เยอะกลัวหวานนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าลงไปนะคะทุกคนค่ะคลุกเคล้าลงไปจ้า นี่ค่ะ ดูสินะคะ นี่ค่ะ ป่ะ เดี๋ยวไปตั้งไฟกันเลยเนาะทุกคนค่ะ นี่ค่ะทุกคนไฟอ่อนๆนะจ๊ะนี่ป่ะไปตั้งไฟกันเลยค่ะทุกคน ค่ะตั้งไฟแล้วค่ะทุกคน ค่ะเดี๋ยวมันไหม้ติดกระทะทุกคน สักพักหนึ่งสัญญาเดี๋ยวก็สัญญาก็ ใส่ ใบแมงลัก ใส่ใบแมงลักเลยค่ะ ข้าวเบื่อวะ สุดท้ายค่ะข้าวเบื่อใส่สุดท้ายค่ะทุกคนค่ะ ให้หมูอะไรมันสุกก่อนนะคะทุกคนตำบลเลยทุกคนจะใส่ข้าวเบื่อลงไปนะคะทุกคนค่ะ ใส่ข้าวเบื่อลงไปจ้าทุกคน ข้าวเบื่อ นะคะ ทุกคน เพราะว่า ใส่ แล้วแต่คนจะใส่ทีหลังที่ใส่ทีหลังแล้วก็ใส่ ก่อนก็ได้นะคะแต่สัญญาต้องการให้หมูสุกก่อนนะคะทุกคนค่ะโอ้หอมไปทั้งตำบลเลยพี่น้อง ดูสิคะ หอมกรุ่นไปหมดเลย ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะพี่น้อง นี่ไงสุกแล้วค่ะทุกคน สุกแล้วจ้า คนขาดูสิคะ แบบนัวๆแบบ เหนียวๆนัวๆเลยค่ะทุกคนดูสิ นี่ค่ะ หมกหน่อไม้หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสับนะคะใส่หมูสามชั้นค่ะทุกคนค่ะแบบอีสานค่ะทุกคนดูเอาค่ะอลังการไหมคะทุกคนค่ะดูสิคะ โอ้ยความอร่อยแซ่บเวอร์ โอเคค่ะเดี๋ยวทำกินกันเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวสัญญาจะจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปนั่งกินกันนะคะเพราะว่า คลิปทำกับคลิปกินคนละคลิปกันนะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ